หมอพัทธ์ดูดวง Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ในรอบเดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ เราจะใช้ไพ่นาคราชในการเปิดทำนายดวงนะ ดูการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันเลยนะ จับได้ไพ่นาคบาศนะคะ แล้วก็ไพ่นาคทรงเพลงนะ ไพ่สองใบนี้นะคะ บอกว่าคนราศีพฤษภคุณเป็นคนที่มีศักยภาพเนาะ เป็นคนที่ทำงานหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกันค่ะ มีงานเข้ามาหลายทางให้คุณได้เลือกทำนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ พองานเยอะคุณก็จะแบบมีอารมณ์แบบหงุดหงิดโมโหง่าย อารมณ์แปรปรวนนะคะ ถ้าใช้สิ่งนี้อารมณ์นี้เข้ามาในการทำงาน มันจะทำให้มีปัญหาแล้วงานล้มเหลวได้นะคะ ฉะนั้นให้ปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติและควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขในการทำงานมากเลยสำหรับเดือนพฤษภานี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกน้องบริวารของคุณเองก็จะเข้ามาช่วยให้งานของคุณนั้นราบรื่นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาก็รักใคร่เอ็นดู แล้วก็ให้คำชื่นชมคุณอย่างดีเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะสำคัญคือควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ ในรอบเดือนพฤษภานี้นะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จับได้ไพ่นาคปรับพยศนะคะ แล้วก็ไพ่นาคบนเกษียรสมุทรนะ ไพ่สองใบนี้บอกคุณว่าที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอหรือประสบปัญหาเรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน เนื่องจากว่าคุณได้ลงทุนไปกับโปรเจกต์ที่คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้ได้วางแผนไว้นะคะ ในเดือนพฤษภานี้นะคะ สิ่งที่คุณลงแรงไป สิ่งที่คุณทุ่มเทไปนั้น จะกลับมาให้ผลตอบแทนให้กำไรคุณอย่างดีงามนะคะ แล้วการเงินของคุณจะไหลเข้ามาเรื่อยๆ มีสภาพคล่องดีขึ้นนะ แต่ให้ระวังเรื่องของการดูแลลูกน้องบริวารมากจนเกินไป คือเปย์เขามากจนเกินไป จนลืมไปว่าเราต้องเตรียมวางแผนเงินกับธุรกิจบ้างนะคะ ไม่งั้นนะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องกลับมาอีกก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภให้ระวังให้วางแผนการเงินดีๆนะ ในเดือนนี้นะคะ คุณก็มีโอกาส เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ โชคลาภที่ได้เนี่ยมาจาก เด็กๆนะคะ คือเด็กจะให้โชคให้ลาภคุณนะสำหรับเดือนนี้นะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภในรอบพฤษภานี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันเลยนะ ได้ไพ่นาคจำแลงค่ะ ไพ่นาคบรรดาน้ำนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ ไปแอบรักแอบชอบใครแล้วไม่สมหวังนะคะ อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่ะ จะมีคนเข้ามาแวะเวียน เข้ามาขายขนมจีบคุณอยู่เรื่อยๆจนคุณสับสนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะ ในขณะเดียวกัน พอเข้ามาเยอะเพศตรงข้ามเขาก็จะทำให้คุณปวดหัวด้วย สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของ ความเห็นต่างนะความคิดไม่ตรงกัน ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากมายนะคะ หาวิธีปรับจูนทำความเข้าใจกันและกัน เดินทางไปท่องเที่ยวไปทานอาหารด้วยกัน หรือว่าเดินทางไปไหว้พระขอพรก็ได้นะคะ การเดินทางของคุณน่ะจะให้โชคให้ลาภด้วยนะ สำหรับชาวราศีพฤษภในรอบเดือนนี้นะคะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภในรอบเดือนพฤษภาคมนี้ อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรบ้างนะคะ เปิดที่ไพ่นาคโศกาแล้วก็ไพ่นาคบรรทมนะคะ ไพ่สองใบนี้ให้เตือนคุณให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำหรือโดนน้ำร้อนลวก หรือว่าการลื่นหกล้มได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยกระทันหันแบบไม่คาดคิดนะคะ แต่ว่าต้องรักษาพักฟื้นอยู่หลายวัน แต่ก็รักษาหายนะคะ ไม่ถึงกับยืดเยื้อยาวนานนะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการนอนหลับ อาจจะมีการนอนหลับยาก หรือว่าอาการตะคริว หรือว่าการหายใจไม่สะดวกระหว่างนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ